สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับผม BKL Slot นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมใหม่นะครับผมในค่ายของ PG Slot เลยนะครับนะที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะอาจจะรีวิวช้ากว่าเพื่อนไปนะครับผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะแต่ถ้าใครนะครับผมเคยไปดูฟีเจอร์มาแล้วนะครับผมหรือว่าเคยดูจากช่องอื่นมาแล้วนะครับนะก็ ดูคลิปผมไปแล้วกันนะครับว่านะครับผมมีแนวทางอะไรบ้างนะครับผมที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมที่จะได้เข้ากำไรนะครับผมจะได้ทำ กำไรเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็มีงบที่ 1,000 บาทนะครับก็ซื้อ free spin ไปแล้วนะครับผม750 บาทนะครับมาดูกันว่านะครับผมซื้อไปแล้วนะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับนะกับเกมใหม่นะครับมาดูว่าเกมใหม่นี้นะครับผมจะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างนะครับผมให้ เรานะครับผมไปเล่นกันนะฮะ โอเค4 บาทไปนะฮะ โอเคนะครับ72นะครับตัวคูณนะครับผมก็จะขึ้นไปตามที่แบบว่าที่เพื่อนๆเห็นด้านล่างเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับว่าตัวคูณมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ นะ379นะครับผม11 13นะครับขึ้นทีละ3นะนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีอยู่นะครับก็ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคนี่เลยนะครับไปดิ54 บาทไปนะครับ โอ้ยสวยอยู่นะครับได้อยู่นะ นั่นแหละครับวายมาสวย โอเคนะครับตอนนี้คูณ15ไปแล้วนะฮะ แถมยัง free spin มาอีก1รอบนะครับ หากเพื่อนๆนะครับผมที่ดูคลิปแล้วนะครับผมสนใจนะครับอยากจะไปลองเล่นเองนะครับนะลิงก์สมัครนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดที่ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอ้โหนี่ครับมา บวก free spin มาอีก3รอบนะครับ ไปต่อนะครับผม120ไป ตอนนี้คูณเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้คูณคือสูงมากๆแล้วนะครับ นะคูณ19ไปแล้วตอนนี้นะครับ นะขึ้นทีละ3เลยนะครับ โอเคมาดูกันว่านะครับผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ นะซื้อไป750 บาทนะครับผม โอเคนะครับบวก free spin เพิ่มมาอีก1รอบนะฮะ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นั่นแหละนะครับมา ขึ้นคูณ21แล้วเพื่อนๆสวยนะครับตัว A ไปครับ84นะครับ Y ต่อนั่นแหละครับผมโอเค391นะฮะ เรียบร้อยนะครับผม Big Win นะฮะ494 บาทนะครับผม ตอนนี้นะครับทุน 1,000 บาทตอนนี้นะครับซื้อไป750 บาทนะครับผมก็ได้กลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยว เราเล่นต่ออีกสักนิดนึงนะครับโอ้โหมาอย่างสวยเลยมาดิ864เอาดินะครับมาดินะครับผมโอ้116 บาท อุ้ยสวยเลยอะนะครับผม นะตอนนี้คูณ31ไปแล้วนะครับ 1,080 บาทนะครับตอนนี้ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะโอ้โห คือซื้อครั้งแรกก็เฮงเลยนะครับผมเล่นครั้งแรกก็เฮงเลยนะครับเกมนี้นะครับนะหลายๆคนนะครับผมแบบว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับนะเกมนี้นะครับเปิดตัวมานานแล้วแหละนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนะแต่ว่าก็ยังเป็นเกมใหม่ใน PG อยู่นะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นไงนะครับผมเพิ่งมาเล่นเลยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะปล่อยมาดีขนาดนี้นะครับผมเกมนี้ โอเคนะครับมาดิ14 free spin นะครับผมเริ่มที่คูณ2นะครับเพื่อนๆ นั่นแหละครับสวย1357นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับมาไวสวย โอ้โหนั่นแหละครับ204โอ้โห1,020นะครับอย่างไว bet 30 บาทนะเพื่อนๆนะครับยิ่งทุนเยอะ bet สูงนะครับผมกำไรก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับเพราะว่านะครับยิ่งเราได้เข้าตัวคูณที่แบบว่าสูงๆหน่อยนะครับนะกำไรนี่โหมาแน่นอนนะครับ มาดินะครับโอ้โห399มาต่อนะครับผม162ไปต่อนะครับผม132นะครับ โอเคนะครับผม big win อีกแล้วนะครับ693 บาทนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับผมเกมนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าดูคลิปแล้วนะครับผมสนใจนะครับอยากจะไปสมัครเล่นดูนะครับนะลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับเพื่อนๆก็ กดลิงก์ไลน์นะครับผมกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ free spin เหลือตั้ง8รอบแบบเพื่อนๆนะครับน่าจะทำกำไรได้เยอะอยู่นะครับน่าจะทำกำไรได้เยอะอยู่นะครับถ้าเกมมันไหลมาเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ90 บาทไปนะครับตอนนี้คูณ17มาดิ765สวย โอ้โหนะครับ big win เกือบทุกดอกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ big win เข้าเกือบทุกดอกเลยนะครับ855 บาทนะครับ มาตอนนี้นะครับซื้อไปนะครับผม 1,500 นะครับเฮ้ย 2,000 ดิ นะครับผมได้คืนมาหมดแล้วนะครับได้คืนมาหมดแล้วนะครับรวมทุนตัวเองด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ มาเหลือ free spin 5 รอบเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ252โอ้โหน่าจะไหลต่อเนาะน่าจะไหลต่อ มานะครับได้บวก free spin เพิ่มอีก1รอบนะครับ นะมีให้ลุ้นอยู่นะครับยังให้ลุ้นยาวๆอยู่นะครับ ยังได้ลุ้นกันยาวๆอยู่นะครับอาจจะขึ้นคูณ30คูณ40ก็ได้นะครับผมใครจะรู้ ไปดีนะครับ300คูณ27ไป มาเหลือ3 free spin นะเพื่อนๆนะ มาดูกันนะครับว่าจบ free spin รอบนี้แล้วนะครับผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ โอเค81ไป โอ้โหเหลือหนึ่งครั้งสุดท้าย โอเคนะครับผมโอเคนะครับก็จบ free spin 17 รอบนะครับผมไปที่นะครับ 3,645 บาทนะครับนะก็ได้กำไรนะครับผมทุน 1,000 บาทนะครับผมได้กำไรมา 2,000 กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะเป็นเกมที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นรอบแรกเลยนะครับนะครั้งแรกเลยนะครับผมก็ทำกำไรให้ผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมสนใจอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับโอเคน้ำวีก็พอหอมปากหอมคอแล้วแหละนะครับผมไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับหากเพื่อนๆอยากเล่นนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย